วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลาแต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งคนเจอว่าเธอเคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด